เฮียเล่นเล่นแฟดห้าปิดไฟ
กูบอก
โอ้ โอ้เลยกูอะกูโอ้เลยอะ
ไอ้มึงไอ้ต้นมึงต้องถ่ายคลิปจากมุมข้างๆด้วยตอนเล่นนี่อ้า
โอ้ยกูปิดไฟได้ไอ้เหี้ยแล้วกูถ่ายคลิปเนี่ยเหรอ
เออ
ไอ้ถ่ายคลิปตัวเองตอนเล่นนะเออ
อ่ะได้ อ่ะได้ได้อ่ะได้อ่ะกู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 ได้อ่ะมา
เออ
กูปิดไฟเล่นด้วยอ่ะ
กูเลย
เออ
คอนเทนต์ไอ้เหี้ย
กูคอนเทนต์เลยอ่ะเออเอาไปคอนเทนต์
เฮ้ยเดี๋ยว เดี๋ยวกูเดี๋ยวกูปิดไฟด้วยเดี๋ยวกูปิดไฟด้วยเดี๋ยวมา
กูปิดแล้ว ฮากูบอกเลยลง TikTok ฮา แต่กูเป็นแฟดช่วยเพื่อนไงแต่พวกมึงเนี่ยแหละจะแฟดช่วยกู โดนกูเว้ยไอ้เหี้ย
เอ้ยใครเปิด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 
เปลี่ยนภาพเลยอ่ะ
ไอ้ตุนน้ำใช่ไหมได้
เออกูนำกูนำเองไอ้น้อง กูบอกเลยฮาจัดอ่ะไอ้เหี้ย
กูสงสารเลยอะ
ฮาชวนกูหน่อย
เฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวกูเช็คคนก่อนเดี๋ยวเดี๋ยวป้าไปเช็คคนก่อน
มันไม่ใช่คน อืมมันสแกนให้นะ
โอ้ยสแกน
นี่โดนหมดเลยสี่คน
อ่าหนึ่งสองสาม
Someone's there. Wingman's gonna plant spike.
อืม ผม
โอ้ยโอ้ยโอ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวมันยิงทะลุ smoke เฮ้ยมันยิงทะลุ smoke ซ่อน
โอ้ย
ซ่อน
ซ้ายเห็นซ้ายเห็นซ้ายเห็น
ปั๊บปั๊บ ปั๊บ
โคตรตาย
เฮ้ยมัน defuse จริง
One enemy remaining.
อุ้ยเจมเอ็ดตาแรกเอาไม่ใช่มันแค่สี่ตัว
ไม่เห็นไม่เห็น บาย
มาเร็วพี่เอ้ยไม่ใช่มิเอ่ออยู่ข้างหน้ามึงขวา ปั๊บปั๊บปั๊บสวย
เย้
เว้ยเฮียมันยิงทะลุ smoke ใส่กูอ่ะมัน lucky ไปไหนวะ
เฮ้ยมันจริง
Appreciate y'all for real.
เฮ้ยเดี๋ยว เดี๋ยวเช็คให้
เออ มันสแกนผิด
อ่าพร้อมแล้วพร้อมแล้วพร้อมแฟดแล้วไอ้เฮียสแกนเฮ้ยสแกนติดตูด
ผิดขา
Up and away. Plant the spike, Wings.
ก็
โอ้ยหน้ากูช่วยด้วยโดนแท็ก
Thanks. There's my buddy.
ระเบิดกราฟิก
ไปดูแฟงให้หน่อย
เฮ้ยซ้าย
ทิ้งสองตัวเลย
เช็คซ้าย
One enemy remaining.
โนโนโน
สวยฮะ ไอ้เหี้ยเมื่อกี้แฟนใคร กูโดนแฟนเพื่อนละรอบหนึ่งตอนนี้
Make sure to follow my pack in. They'll lead.
เฮ้ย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 เปิด
เออเดี๋ยวกูหมาไปเช็คมา
เปิด
I got yous, okay?
เปิดเปิดหาหาเขาเปิดคนนี้
เวงเวงเวงกูเปิดให้กูเปิดให้มามา
เฮ้ยเดี๋ยวกูไปทางนี้เดี๋ยวกูไปทางนี้เออ
โอเค
Dizzy's up. Wingman's planting.
โอ้โหกูโดนแฟนเพื่อน
It's all you, Mosh.
โอ้กูโดนแฟนเพื่อนอีกแล้ว
Spike planted. Thanks, Wings.
โอ้กูโดนแฟนเพื่อนอีกแล้ว
โอ้ยหลังไอ้เหี้ยเอ้ย
เฮ้ยเฮียเอารอเอารออุ้ยสวยเจมส์คมมาก
ตัวนึงเลยนะ เลยหน้าตรงนี้หนึ่งตัว
เฮ้ละ ระวังแฟง
ระวังหลัง
ดูซีทีอยู่เอ่อโคบหาย
อุ้ยหลังหลัง
หลังหลังเทสวย เออซีที
One enemy remaining.
ซีทีซีที
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
เฮ้ยเอ็ดเจมส์
Last player standing.
เอ้าเจมส์ตายไปแล้ว
ไม่ โอเคโอเค
จะระเบิดแล้วจะระเบิดแล้ว ขอแม่นแม่น
วิ่งสามวิ่งเลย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 
ขอแม่นแม่น วิ่ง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 โดนไหมเนี่ยมุมนี้โดนนะเนี่ย
วิ่งเลยวิ่งเลย ทัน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 
อุ้ยรอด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 ไว้
I'm
เมื่อกี้กูโดนแฟดสามรอบ
Give up now. Wingman's gonna plant spike. Out.
ไปแล้วนะ เข้ามาเข้ามา น่าจะ back site หมดเลย เอ้ยโดนตัวหนึ่ง
Sana sana. I got the spike.
โอ้ โหยมันจ้าซะเหลือเกิน
โอ้ยไอ้ที่มันให้
Spike planted.
เหี้ยละ
กูเม็ดเดียวอีกแล้วไอ้สัสคืออะไรอ่ะ
อุ้ยหลัง
โอ้ยโอ้ยเฮียเอ้ยตัวไหลไอ้เฮียตัวไหลตัวไหลตัวไหลเออแต่ถือว่าคมอยู่นะ
โอ้ว่าผมค่ะ
ดูมีได้อยู่เดี๋ยวมาได้นะเดี๋ยวมาช่วยหน่อย เดี๋ยวมาช่วยที
Go get him, buddy.
เข้าบีได้ไหมวะ
เวเข้าแล้ว เอาไปเวีย
บีมีเอเอมีโซว่า
You want to play? Let's play.
โอ้ย
เออ
Spike down B.
ตัว
นัวนัวเกิน
โอเคมาเราจะเมมมันนะทุกคน เมมด้วยการแฟดพร้อมกัน
ไอ้เหี้ยคือคือล่าสุดอะคือกูหาโค้ชไอเอไม่เจออะ
Give me a break. Give me a break.
หาอะไรไม่เจอ เอ้ยเพื่อนวาร์ปทำไม หมาหมาหมาก่อนหมาก่อน
Reloading.
มีออฟด้วย
Up and away. Someone's there. Wingman's gonna plant spike. It's all you, Mosh.
แฟดแฟดแฟด
อ๋อข้างหลัง
แฟดเพื่อน
Spike's ticking. Thanks, little man.
โอ้ยโดนกู
เฮ้ย
เจ็บ กูเนี่ยเจ็บไม่ใช่มัน ไม่ถึงโอ้ยเฮียไปฝั่งนู้นด้วย
Run, little man. I get paid. Folded.
Hawk out.
นั่นเหรอ
สวย
One enemy remaining. Spike down B.
เว้ยตีตัว เฮ้ยภูคอง ไอ้เฮียลิงโง่
ระวังมิดนะ
เฮ้ยคม เข้าเข้าแล้วมันเข้าแล้วมันเข้าแล้ว
มาแล้วเข้าแล้ว
เออเออ
Blow 'em up, Mod.
โอ้โหบายบิด
A. Reloading.
Up and away. Somebody's there. Get him, wingman.
Spike planted.
ต้องช่วยด้วย
My wingman.
Enemy spotted A.
จะตาย
มิดไม่มีนะ
ตาย
อะไร
หลัง
เฮ้ยมิ
ไปหน้าหลังไปหน้าหลัง
โอ้ยเลน่าดูด เลือดอ๋อ
Last player standing.
เวนดอล อืมสว่าคมมากเจมโคตรคมเลย
One enemy remaining.
ฮึบ ว่าใจเย็นพี่ เออโอ้โหทีเดียว สวย
ตายแล้ว ไม่เป็นไร <laughs> อีโคไม่ได้เลยตังค์
ไอ้ตัวที่ไหนวะ
อยู่นี่พี่
อันนี้เจอแล้ว ต้องมาหาตัว
เสียงบีเสียงบี
Dizzy's up. Someone's there.
โอ้ยออฟไอ้เหี้ย
โอ้ยที่โอพี
เล่นในเลยกูอะสัตว์
นั่นกูก็โดนอีกแล้วครับ ไอ้เชี่ยยิงปืนเชี่ยอย่างนั้น
Go get it, buddy.
โอ้ยสแกนโดนกูอีกแล้ว เยโดป๊อปแฟต
อ่า มันชอบยิงตรงจังหวะนะ
กูจะเอาจะวิ่งโอ้ตัว
คือเราคือเราจะถอยหลังหรือหันหลังอะไรปุ๊บมันจะออกมายิงทันที แปลกใจตรงนี้มากเลย
เหมือนรู้อ่ะ
เขาเรียกว่า
เหมือนรู้อ่ะ
มันมันรู้ว่า
timing
ทำนิ่งเฮี้ยมาก
โอ้ยเหี้ยเอารอเกือบตาย
เอ้ ยโอเค
โอ้เจไปแล้ว
เอ้ยเรียบร้อยหลับ เฮ้ย
ดู
คัดได้ร้อย
โหสี่ต่อ
โอ้
เลือดแค่นี้ แกโดนกูอีกแหละ แป๊บนึงนะคิดก่อน
ไอ้แม่งปาสีมาเลย
หนึ่งสองสามเนี่ยคอยดูนะกูโดนออฟยิงตายหนึ่ง
ไอ้แม่งปาสีไปปาสีไป ปาสีเข้าไปข้างใน
ตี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  เออ
แม่งเอ้ยมันรู้ ระเบิดแล้วไปดีกว่านี่เซฟปืนนี่นี่
วิ่งมา วิ่งเลยไหม ระเบิดระเบิดระเบิด
ไม่ ไม่ไม่พ้นไม่พ้นไม่พ้นโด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 นหยอกหยอกหยอกไม่โดนเฮียไม่โดน
ไม่เหลือ
เรียบร้อย
เฟกนิ้วดีว่า
ว้าไปตาย
โอ้
กูว่าแล้วเพื่อนไอ้เหี้ยกูไม่ได้แข่งนะแต่มันรู้ไงเพื่อนมันรู้
โห
เดินไปเอแล้ว
There's my buddy.
ว้า
Run, little man.
มุมนี้ไม่ดีมุมนี้ไม่ดี
They're concussed.
Up and away.
เฮ้ยทำไมไม่โดนแฟดกูอ่ะ แย่เลย
ไม่โดนแฟดกูดิกูยังงงอยู่เลย โอ้โห
โฟสเพรส
โอพีโอพีกำลังส่องอยู่ ออกไปหัวแตก
Get him, wingman. The wingman's down.
มันยิงวิงแมนกู
เฮ้ยเฮ้ย
Spike down A.
เฮ้ยพี่คนนี้
One enemy remaining.
เอ้ยอีกหนึ่งอีกหนึ่งเฮ้ยเอ็ดเอ็ดเอ็ด
thirty seconds
เอ็ดเปล่า เอ็ดเปล่า
ไม่ไม่
เอ็ดเปล่าเนี่ย
เข้าหลังตลอด
ตัวระวังหลัง
ไม่มีไม่มี
คอยเช็คหลัง
กูรู้ทีมเราขาดอะไร
เฮ้ย
ทีมเราขาด
อีกสิบวิอีกสิบวิ
เฮ้ยดูนะ
Ten seconds left.
โอเคกูรู้เลยมันมุมนู่นมุมนู่น
save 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 เคลียร์ปืนหักปืนหักปืนหักปืน เออ เชี่ยอะไรเนี่ย บี
สแกนเอ
โอ้โหเจ็ดแม่เดินมายิงกู ไอ้เหี้ยตัวมันจะขยับอยู่เลย เสียงใจเย็นนะทุกคนตัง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  มอลลี่
ไอพี่ปาไปทางข้างในด้วยนะ
Mosh pit. Up and away.
โอ้ช่วยกูด้วยช่วยกูช่วยกูช่วยกู
Go get him, buddy.
โอ้กูอีกแก้วเออ โดนอีกแก้วเออ
You had your fun.
มิด
My turn.
รอหมายพี่
ข้างในลึกเลย
ยิงยิงแล้วยิงแล้วยิงแล้ว
One enemy remaining.
ตัวว่าอยู่ไหน
อยู่นู่นน่ะลึกมากอ่ะ
เฮ้ยแฟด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 
นี่ไงกูยิงตีนมึงตายก็ได้ไม่จำเป็นต้อง ดูมินให้หน่อยใครก็ได้คนนึง สามตรงนี้สามตัว
ไอ้เชี่ยเดี๋ยวไม่โดนได้ไง
ยังอยู่นะยังอยู่นะ เอออยู่ตรงนั้นนะ โอเคมีเอแล้ว
Not ready.
You had your fun.
Blow him up, Mosh.
My turn.
โอเค mid mid mid
Spike down mid.
โดน mid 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 ล่าง mid ล่างนี้
เดินไม่ได้เดินได้เดินไปเลย
โอ้ยแฟดแล้วแฟดอีก
กู Wingman กู Wingman
Go get him, buddy.
เฮ้ยเฮ้ย ขวา นั่นแหละ
ต่อไป drop ไหนเจม
ไม่ได้ดรอปนะ
ยังยังไม่ drop ยังไม่ drop ยังไม่ drop
พันเอ
เฮ้ยเฮ้ย ยู เอ ยู เอ ยู เอ
Spike planted.
โอ้ สวย
One enemy remaining.
สวย
เฮ้ยเจมวิ่งทันไหม
แก้
ทันทัน
ทัน
โอเคครับสวยครับไม่มี
ทันทันทัน
overtime มี
เฮ้ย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 มีโดน
มีแต่ sudden death มีแต่ sudden death ครับมีแต่
second death
sudden death ไอ้เหี้ยใครชนะก็ชนะไปเลยรอบนี้
Team A.
We're still breathing. Cool. Very cool.
ว้า รอบสุดท้ายแล้ว
Sudden death.
sudden death อันนี้ the dog ไม่
มา
เหมือนเดิมไหมพี่เราเล่นอย่างเงี้ยได้อยู่ แค่เช็คแค่เช็คแล้วก็โฮเว้ยแค่เช็คแล้วก็โฮ
เฮ้ยเอาโอพีมาหน่อยดิโอพีโอพีเอาโอพีมา
ถ้ามัน อ้าวระวังมิดระวังมิด
ฮะ ให้ไปแล้วไม่ใช่เหรอ
ระวังมิดตรงนี้
Right there.
โอเค
แล้วก็ดูออฟออฟเล่นนี่ได้แบบออฟเล่นนี่
Right there. Right there.
จะเล่นอย่างนั้นแต่มีคนไปแล้วไง
ตรงตรงตรงนั้นตรงนั้นยิงได้แค่มุมเดียวแต่พี่จะโดนยิงสองมุมพี่มายิงมันตรงนี้ดีกว่ามันโดนมันเห็น
Right there.
เดี๋ยวเดี๋ยว
มุมเดียวเดียวกันอะ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวจะวิ่งไปฝั่งนู้น
ลองหมามึง โอ้โห เป็นล้านเลย พี่ดูมิดไว้นั่นแหละ แต่ระวังด้วยนะดูแอบแอบอ่ะ มันจะ rotate ไหมวะ เฮ้ยบนฮอบนฮอ
อ๋อ
Dizzy's up top. Dizzy's down.
พี่อะไรเหลือน
Mosh pit.
ฮิวหน่อยตะคิวเพื่อน
เฮ้ยคุณฟัง
อุ้ยฮอเต็มโอ้โห
Come on, little man.
Spike down A.
ไม่มี
อุ้ยเจ็บกูเจ็บกูตาย สวยพี่ ข้างล่าง
ไปตัวไหน
ระวังข้างล่างระวังข้างล่าง แพ้ละแพ้ละแพ้ละ ไม่โดนแสดงว่าอยู่
Spike planted.
อยู่หลังกล่องไอหลังหลังไอเหี้ยสามเหลี่ยม
คือปิ้ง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 
โอ้ยเหี้ยว่ะใครชนะชนะเลยความหวังอยู่ที่สองคนนี้กับสองคนนู้นเอ้ยบี มึงเปิดเหรอ
อยู่นู่นนู่น ใช่ใช่ใช่
เฮ้ยเมนสอง
Last player standing.
ใจเย็นเพื่อน เอาไอ้เหี้ยนี้ก่อน โอ้โห
ว้า
นายทายไม่เป็นไร
Attack.